พี่น้องค่ะ พ่อจ๋าอีหล่าน้อย คือพ่อลูกคู่บุญที่ ถ้าจะบอกว่าบังเอิญก็บอกว่าบังเอิญมาเจอกัน หรือว่าจะบอกว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บุญพาวาสนาส่งฟ้าส่งมาให้พ้อกันก็ว่าแม่น อีหล่าน้อยมาอยู่เสียงวิหก ตั้งแต่อีหล่าน้อยมาอยู่เสียงวิหก กระแสเพิ่มขึ้นเรื่อยๆก็ถือว่าอีหล่าน้อยนำโชคให้พ่อจ๋าบ่น้อย แล้วอีหล่าน้อยก็เป็นคนมักเรียนรู้มักใฝ่รู้ พ่อจ๋าบอกเสมอว่า พ่อจ๋าบ่อยากให้ไปสปอยอีหล่า เวลาน้องร้องบ่ม่วนหม้องใดก็ต้องบอกว่าร้องบ่ม่วนหม้องใดควรสิเรียนรู้หม้องใดที่สิที่สิปรับปรุงเจ้าของ พ่อจ๋าไม่เคยปล่อยผ่าน แต่วิธีสอนของพ่อจ๋าสิละมุนละละมุนละไม จะนุ่มละมุน แต่ก่อนคิดว่าน้องร้องเพลงโลกของผึ้ง คนทั่วไปบอกอีหล่าร้องม่วนอีหล่าร้องม่วน แต่พ่อจ๋ารู้จุดไหนที่โอเคเลยสำหรับเด็กน้อยส่ำอีหล่าร้องเพลงโลกของผึ้งผึ้งได้เท่าที่ผ่านมา คือเพราะมากแล้ว คือซึ้งมากแล้ว แต่มันมีจุดเล็กๆน้อยๆที่ควรสิสิเอื้อนสิสิกลับสิใส่นู่นนี่นั่น พ่อจ๋าจะไม่ปล่อยผ่าน พ่อจ๋าจะเอ่อจะเขาเจ้าเอิ้นหยังถ้าถ้าลูกบ่เข้าฮ่อมเข้าฮอย พ่อจ๋าก็สิตบเขา เหมือนป้าโบได้ไล่บอกว่า พ่อจ๋าไม่เคยตามใจอีหล่าพ่อจ๋าจะจะคอยเตือนลูกอยู่ตลอดเวลา ถ้าพ่อจ๋าเห็นตรงไหน อาทิเช่นการบ่เช็ดหน้าของลูก ลูกก็สิ อีหล่าก็เป็นเด็กน้อยแหละ อีหล่าก็สิมีเหตุผลของตัวเองตามประสาเด็ก แล้วพ่อจ๋าก็จะสิมีคำที่คำที่พ่อจ๋าว่าให้ลูก นี่คือการสอนของพ่อจ๋าไม่ว่าจะเป็นทุกอย่าง พ่อจ๋าทุกอย่างที่อีหล่ามีเหตุผล หรือว่าจะเป็นเหตุผลหรือจะเรียกว่าข้ออ้างของเด็กน้อย ซึ่งจะมีเหตุผลเสมอเขามีเหตุผลในตัวเองเสมอว่าเขาทำอะไร บางครั้งลงมาแล้วก็แล่นลงไปเล่นเลยก็อันนี้ก็ลูกแล่นเล่น ลูกแล่นล้ม อันนี้ก็คือเหตุผลของน้อง น้องยังอายุสิบเอ็ดปี บางครั้งก็เหมือนกันเอ่อแก้ตัว แก้ตัวไปไปแบบไปแบบสไตล์ของเด็กน้อย น้องก็ยังเด็ก บัดทีนี้พ่อจ๋าก็สิรู้พ่อจ๋าก็บอกว่าแบบเนี้ยมันบ่แม่นมันไม่ใช่ลืม มันเป็นนิสัย ลูกต้องเปลี่ยนใหม่ ถ้าลูกไม่ทำพ่อจ๋าก็จับผิดเลย นี่การนี่การคือการสอน แล้วการอยู่กับลูกแต่ละครั้งคือการเรียนรู้ของของอีหล่าพ่อจ๋าสิบ่มีแต่คำว่ายกย่อปอปั้นพ่อจ๋าบ่ยกย่อปอปั้นอีหล่าตรงไหนไม่ดีพ่อจ๋าก็จะ ก็จะบอกทันทีว่าหนูร้องอย่างนี้ได้ไหมลูกพ่อจ๋าคือนักร้องที่ ที่เสียงดีมากแล้วก็ร้องดี เพราะฉะนั้นถ้าลูกสาวเรามีจุด ด้อยหม่องใดพ่อจ๋าเป็นคนจะเป็นคนรู้จักจะเป็นคน พ่อน้อง โอเคเลยเวลาน้องขึ้นบนเวที จะไม่ไปบอกกันตรงนั้นแต่ถ้าอยู่ด้วยกันสองต่อสองพ่อจ๋าจะบอกว่าหนูตรงนี้เสียงมันมาอย่างนี้นะลูกลองทำหน่อยสิ แล้วอีหลาหน่อยก็จะทำเป็น คนที่ ถ้าเป็นแก้วคือแก้วน้ำที่บ่เต็ม น้องจะไม่ทำเป็นคนที่แก้วน้ำเต็มแก้วแล้วเติมหยังบ่ได้แต่อีหลาน้อยคือเติมได้ตลอดเวลาพ่อจ๋าสอนปุ๊บ อีหลาน้อยก็สิหยุดฟังพ่อจ๋าก่อนตรงนี้แหละพี่น้อง พ่อจ๋าถึงได้ฮักฮักนักหนาความ เอ่อภาพโมเมนต์แห่งความรักความสกสั่งสอนลูกความความเอ็นดูลูก ความป่านี้สายตาที่พ่อจ๋า เวลาอยู่กับลูกอบอุ่นแฮงเวลาพ่อจ๋าสอนลูกพ่อจ๋าสิมีเทคนิคพ่อจ๋าจะสอนด้วยความรัก พ่อจ๋าสิเอาความฮักความแพง ความจริงจากใจไปสอนอีหล่า สิเป็นโมเมนต์ที่ พ่อสอนปุ๊บ สายตาที่น้องรับฟังก็คือ พ่อจ๋าสอนแต่สิ่งดีๆอันนี้คือ ความฮักของพ่อจ๋าที่มีต่ออีหล่าภาพที่ออกมา ออกมาปุ๊บภาพคนสิ แคปไว้เป็นภาพที่สวยที่ที่น่าฮักแฮงเป็นที่ผู้ใดเว้าก็สร้าง ชอบเวลาพ่อจ๋าอยู่กับอีหลาน้อยแม้แต่คุณยายเอง ถ้าเห็นยามใดสิก็สิเบิ่งยิ้มไปนำพี่น้องภาพคลิปนี้ก็คือกันเป็นการสอนลูกร้องเพลง เป็นการเติมเต็มให้ลูก ตรงไหนที่ลูกไม่ดีพ่อจ๋าคือคือคือน้องเราร้องดีแหละแต่ยังมันดีไม่พอมันยังดีบ่พอถ้าอีหลาฝึกอีกอีหลาสิดีไปกว่านี้ได้อยู่ไปเบิ่งค่ะวิธีสั่งสอนลูกเป็นพ่อนกฝึกลูกนกบินทำอย่างไรคลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณย่านะคะสวัสดีค่ะ
เอา
คะ สวย
มานี่ไม่ต้องนอนลงนอนลง จังไหน จังไหนคือเด็กเงี้ยเอามาดิ
เล็บเล็บมือน่ะบ่ยาว
ไม่
เล็บตีนหนูตัดหรือยัง
ลูกเกาผมเมื่อกี้แล้วสเปรย์ดำมันก็เลยติดเล็บ
เวลาจับมือกับแฟนคลับแล้วเขาจะไม่แบบ
ไม่มันเพิ่งติดเมื่อกี้พ่อ
เล็บนางเอกน้อยทำไมไม่สวยจังเลย
มันมันเพิ่งติดเมื่อกี้พ่อฟังลูกก่อนพ่ออย่าเพิ่งสน
มาสวยให้ลูกเนาะ
เดี๋ยวลูกจะไปแย่งพี่ปินจากพ่อแล้ว
<laughs> ดูคนถ่ายดูคนถ่ายก่อน
คนถ่ายเป็นไรอ่ะอย่างนี้แน่แน่
ว่าอย่างเมื่อกี้
ลูกจะมาแย่งพี่ปิมจากพ่อแล้ว
ย่ามัน เอ้ย
แย่งพ่อไม่ได้หรอกลูก
ทำไมคะ
พ่อคุยกับพี่ปิมทุกวัน
โอ้ยตายแล้ว
คุยเรื่องอะไรรู้ไหม
เป็นเรื่องอะไร
ส่ง จี พี เอส มาให้ดูได้จากหัวหน้า พี่ปิมมา
พี่พิมพ์น่ารักไหม
น่ารักค่ะพี่บิวเป็นคนที่น่ารักพี่บิวเป็นคนที่พูด เพราะ พ่อจ๋าเป็นยมทูต
<laughs> โทษอะไรลูก
อันนี้พ่อจ๋าไม่ได้เช็ดนะคะพ่อ
พึ่งน้อย
ตัว
ตัวนี้
ตัว
อืมเอาก็ลองตัว
พึ่งน้อย ตัวหนึ่งนี้
ต่อลูก
ดิ้นหนี พิษภัย ชีพผจญ ชีพผจญ
ทำไมต้องชี้ด้วย พิษภัยที่ผจญ ไม่ต้องชี้
พิษภัย
ดินหนี พิษภัย ที่ผจญ
ดินหนี พิษภัยชีพผจญ
ที่ผจญ
ที่ผจญ
ใช่ไม่ใช่ชี้
ที่ผจญ
ที่ เอาไหม
ดินหนี พิษภัยที่ผจญ
ที่
ที่ผจญ
เอาไหม
ดินหนี
ที่
พิษภัยที่ผจญ
เอออะไรเอาไหม
ต้อง
เอาไหม
ทุกข์ ดินหนี พิษภัยที่ผจญ
เออต้อง
ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
พึ่ง
พึ่ง ถกหิน บินลอยเคลียวเคลง
บินลอยริ้วเพลง
บินลอยเรียวเพลง
พึ่งพกพิน บินลอยริ้วเคงเอาเสียงเพลงแลกเงิน พึ่งก็หวัง แฟนพึ่งยังไม่ เมิน ปล่อย พึ่งเดินที่สลัวพึ่ง ไรกิน ใช่กินเพียงตัว ทางครอบครัวก็อิ่มกัน เดี๋ยวลืมตาดิ
น้อยตัวหนึ่งนี้ ดิ้นหนี พิษภัยที่ผจญ ต้องทุกข์ ต้องทน เพื่อชีพตน และคนร่วมเดิน
ไป
พึ่ง กบหิน บิน
บินอะไร
บิน
บินลอยลิ้วเพ
บินลอยวิวเพลง
เอา
เอาเสียงเพลงแลกเงิน
พึ่ง
พึ่งก็หวัง
แฟนพึ่งยังไม่
แฟนพึ่งยังไม่เม
เมิน
ินปล่อยพึ่งเดินที่
ปล่อยพึ่งเดินที่สะดวก
สลัว พึ่งได้กิน
ใช่กินเพียงตัว
พึ่งได้กิน ใช่กินเพียง
อีหลาบ้าง
พึ่งได้กิน
ใช่กินเพียงตัว
พึ่งได้กิน ใช่กินเพียงตัว
อีหลาบ้างเด้อ พึ่งได้กิน
พึ่งได้กิน
เด้อพึ่ง ได้กิน
พึ่งได้กิน
ใช่กินเพียงตัว